วันนี้พามาที่ไหนคะ
วันนี้มากิน จิ้มจุ่มยักษ์
ตามตัวคนหรือเปล่า
จิ้มจุ่มยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ บรรยากาศร้านเป็นยังไงบ้างอะ
บรรยากาศร้านตอนนี้นะคะก็เอ่อเป็นสไตล์ local นะอ่าอยู่ติดกับ นาข้าว
อีหยังคือ local วะ
local บ้านบ้านเนี่ยบ้านบ้าน
อธิบายดู เออ นั่นน่ะ
เออ โอ้โหมาจอดตรงนี้เดี๋ยวพอทุบเปี้ยงเลย โอ้โหสังคมแห่งการแบ่งปัน ไม่แบ่งปันกูเลยตอนนี้ โอ้โห หมดกัน
หมดนี่คือ
มองเห็นอะไรละทีนี้
แค่เขาจอดรถบังก็เลยมองไม่เห็น
เออ หมด
ถ้ามากันหลายคนก็เอาเป็นอันใหญ่ไหมอ่ะเนี่ย ราชาทศกัณฐ์ มันก็จะได้พวก กุ้ง ปลา ครั้งที่แล้วไอเนนกินปลาบอกว่าปลาอร่อย ขออนุญาตนะคะ
ว้าว
ตรงกลางระวังมือมือหม้อนะ
ว้าว
เคยรับแล้วค่ะ เราเอ็ดเอาเรื่องนะบอก เทียบเลย เอาหน้าเราเทียบเนี่ย ดูดิ
ก็ถ่ายไปเลยได้แค่แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนี้ อันนี้หมูหรือเนื้อ หมูครับ เอาเนื้อไหม เอาลง อืม
แล้วลงทุนมันเป็นไงบ้าง
อืม
ลงทุนมันเป็นไงบ้าง มันเป็นไงบ้างใจดีสู้เสือหรือไง
หนูว่ามันเครียดเลยพี่
ฮะ แต่มันไม่รอดหรอกนะ หรือไง
อืม
นี่อันนี้
ฮะ อืม มันจะเย็น อืม
อ่า
อันนี้ของเราเหมือนกันเหรอ
ใช่
อันนี้ปลาด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายไว้นะเดี๋ยวขอด้วยกินก่อน
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอะคะ
เนื้อย่างเนยค่ะ
ปกติไม่ค่อยกินไม่ใช่เหรอเนื้อ
ใช่แต่ว่าพอมันผัดคลุกกับเนยแล้วมันแบบ เนี่ย